ที่จัดให้กำลังพลของพวกเขา เราต้องยกนิ้วให้เลย เพราะในนั้นมีทั้งไก่คาสเซโร บิสกิตที่มีน้ำผึ้ง นม ลูกเกดเพิ่มความอร่อย ส่วนเครื่องดื่มมีทั้งชากับกาแฟ แถมมีรีวิวความว้าวจากผู้ที่เคยลิ้มลอง บอกว่าไก่คาสเซโรของกองทัพโปแลนด์เด็ดสุดในสามโลก แต่ถ้าใจดี เราว่าคงมีข้าวติดมาด้วยจะได้เพิ่มพลังอีกเยอะเลย ฝรั่งเศส ประเทศขึ้นชื่อเรื่องอาหารมิชลินอย่างฝรั่งเศสจะเสียชื่อก็คงไม่ได้ ดังนั้นอาหารกองทัพก็ต้องดูดีมีระดับไปด้วย อย่างในชุดพร้อมทานก็จะมีปาเต้ เทอริน แฮมตุ๋น ซุปมะเขือเทศ พุดดิ้งข้าว บิสกิต มูสลี่สตรอเบอรี่ ขนมปังเมฆ ดาร์กช็อกโกแลต และกาแฟ ที่สำคัญมีกิมมิคเป็นเตาเล็กๆ เอาไว้สำหรับอุ่นอาหารได้ตลอดเวลา หน้าตาดีจัดเต็มสมเป็นเมืองศิลปะด้านอาหารจริงๆ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ
แค่เปลี่ยนรสอาหาร แค่เปลี่ยนรสอาหารจริงๆนะอาหารใช้ยี่ห้อเดิมเนี่ยก็ท้องเสียกันแล้ว สามารถทานตัวนี้เอาไว้ได้นะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถย่อยอาหารได้ดีขึ้น ย่อยโปรตีนไปใช้ในร่างกายได้ดีขึ้นค่ะ เป็นผงกุ้งแท้ๆค่ะ เป็นผงกุ้งธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ได้ใช้ flavor นะคะ ไม่ได้มีแป้ง ไม่มีสารกันเสีย ไม่ได้เติมน้ำตาล หรือว่าเติมแต่งกลิ่นอะไรเลยค่ะ เสริมภูมิด้วยเบต้ากลูแคนนะคะ แล้วก็โปรไบโอติกสองสามเท่าเลย
ลูกไม่ค่อย
ก็เราก็ต้องให้ตัวนี้ค่ะ เขาทานทุกวันเลยวันละนะคะ ทานแล้วเขาก็ไม่เครียดนะ เพราะว่าไม่ได้บังคับให้เขาทาน คือมันหอมอร่อยเขาก็ทานภูมิจะขึ้นดี แปลว่าจะต้องมีสารอาหารเนี่ยอยู่ในร่างกายอย่างเพียงพอ แมวของเราเนี่ยเราทำให้ลูกเราทานเองนะคะ แมวเราอะตัวหลากหลายเนาะ ถ้าเราแบบทำมาไม่ดี มีโซเดียมเยอะหรืออะไรเงี้ย ก็จะทำให้เขาแบบเป็นผล
พอค่ะตัวนี้ซื้อมาจากร้านโฟนะคะ คือที่บ้านเลี้ยงแมวหลายตัวค่ะส่วนน้องคนนี้ค่ะก็มักจะชอบอ้วกกลางดึกอะค่ะอ้วกก็จะไม่ท้องอืดค่ะต้องเก็บอ้วกตอนนี้คือน้องหยุดอ้วกอึแมวก็ดีแล้วค่ะส่วนน้องคนนี้ค่ะก็จะท้องเสียตลอดเวลา นะคะแล้วก็ขนยาวด้วยค่ะก็จะอึเลอะเละเทอะมากเลยค่ะตัวนี้ก็คือกินแล้วน้องหายน้องอึก่อนค่ะก็ชีวิตดีค่ะ happy มากๆค่ะแนะนำค่ะในห้างค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่แอปส้ม แอปดำนะคะ แล้วก็แอปฟ้าได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือกดเข้ามาในสต็อกแน่นรัวๆเลยค่ะ
ให้ธุรกิจคุณก้าวทันโลกด้วยเทคโนโลยีจากซัมซุง เราเชื่อว่าระบบที่ยอดเยี่ยม คือก้าวแรกของความสำเร็จ อุปกรณ์ที่ใช่ โซลูชันที่ตอบโจทย์ และ partner ที่แข็งแกร่ง คือพลังขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโต ซัมซุงพร้อมยกระดับทุกอุตสาหกรรม ด้วยนวัตกรรมจอภาพสุดล้ำ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้เต็มศักยภาพทั้งภาครัฐและเอกชน ยกระดับธุรกิจบริการให้ลูกค้าประทับใจ พร้อมจัดการระบบได้อย่างราบรื่น ธุรกิจค้าปลีกอัปเกรดการสื่อสารให้ดึงดูดลูกค้า เพิ่มโอกาสก้าวหน้าในการแข่งขัน พลิกโฉมธุรกิจการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล ด้วยจอที่โต้ตอบแบบเรียลไทม์ ธุรกิจบันเทิงและไลฟ์สไตล์เติมเต็มประสบการณ์ด้วยเทคโนโลยีจอภาพอัจฉริยะ ธุรกิจโฆษณา สะกดทุกสายตาด้วยจอกลางแจ้ง สื่อสารตรงใจ เห็นง่ายในทุกพื้นที่ Samsung Business Solutions พร้อมนำพาธุรกิจคุณ
ทุกคนผม
สู่อนาคตที่ล้ำกว่า
ผม ผมไม่รู้จะทำไงดีตอนเนี้ย
สวัสดีชาวท็อกซิเปียนคิดว่าแต่ละวันของคุณมันหนักแล้วหรือเปล่า
ผมเพิ่งจะเปิดไมค์ครั้งแรกนะ
งั้นลองมาบินในโลงศพที่มีปีกดูสิ
เพราะผมก็ไม่อยาก
หรือจะเดินโดยมีถังเชื้อเพลิงระเบิดติดอยู่บนหลัง
พอจะพูดเท่าไหร่ผมถนัดพิมพ์มากกว่า
เอ หรือว่าจะจมอยู่ในน้ำลึกถึงเข่าจนเท้าของคุณเปื่อยเน่า
เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ผมติด ลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ
และยังมีการทำงานเป็นผู้ขุดอุโมงค์ที่เพียงหายใจแรงๆเพียงครั้งเดียวอาจฝังคุณให้ไปนอนคุยกับรากมะม่วงได้
ผมเป็นคนไทยผมชอบเล่นทีทูด้วยทอจริงเป็นทีซีนะทุกคน เพราะจริงผมควร
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าสยดสยองที่พลิกโฉมโลกของเราไปตลอดกาล
เปิดใหม่ไม่เปิดใหม่ดีนะทุกคน ให้ทุกคนเออพิมพ์คอมเมนต์ในคลิป
ร่องรอยของมันยังคงเห็นได้บนสนามรบในทุกวันนี้มาร่วมดูนิทรรศการอาชีพที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์กันเถอะ
คลิปนี้แล้วกันนะทุกคนว่าให้ผมเปิดใหม่ดีไหมคราวหน้าผมจะได้เปิดใหม่หรือ นะทุกคน แต่ตอนนี้ผมขอไปเล่นก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมจะไม่พูดเลยละ
นักบินทหารกับโลงศพลอยฟ้า คุณคิดว่างานแบบไหนกันนะที่เพิ่งเริ่มทำได้แค่สองสัปดาห์ก็ต้องตายเสียแล้ว ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษาอันนองเลือดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส นักบินอังกฤษมีเวลารอดชีวิตเฉลี่ยแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเท่านั้น เรียกได้ว่างานสั้นงานเสี่ยงของจริงเลยล่ะ แต่ที่ตลกร้ายไปกว่านั้นก็คือเหล่านักบินไม่ได้เสียชีวิตเพียงเพราะกระสุนของศัตรู แต่ดันเป็นเพราะเครื่องบินของพวกเขานี่เอง ช่วงแรกของสงครามเครื่องบิน
โอ้โหทุกคนผมอยาก
อย่าง วิกเกอร์เอฟวีไอเป็นเพียงเครื่องจักรที่ดูบอบบางประกอบไม้ผ้าใบ
ผมอยากทำคลิปแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
และลวดสลิงโยงกันไปมาแบบหลวมๆ แต่กลับบินขึ้นฟ้าได้แบบไม่น่าเชื่อ